สวัสดีครับวันนี้มีสมาชิกอของเรานะครับนี่นะครับส่งแอปมาให้ผมเช็คดูนะครับเพราะว่าเขาได้สร้าง web app นะครับลงทะเบียนเรียนอยากให้กรองข้อมูลไม่ให้ลงทะเบียนซ้ำนะครับแล้วทีนี้นะครับก็ ผมลอง สำเนาโปรเจกต์มานะครับตอนนี้ในในนี้นะครับยังไม่มีข้อมูล แล้วก็ผมจะ refresh ที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นผมก็ลองกรอกดูครับผมจะใช้เลขประจำตัว หนึ่ง สี่ ตัวนะครับแล้วก็ชื่อตรงนี้ผมจะพิมพ์คำว่า test ละกันนะครับ ระดับชั้นเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับในฐานข้อมูลตรงนี้มีเฉพาะของมหนึ่งทับสองนะครับถ้าเราเลือกห้องอื่นก็จะไม่มานะครับแล้วก็ภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกแปดประมาณนี้นะครับ ผมก็ต้องเลือกตามนี้นะครับถ้าผมเลือกอ่ะผมเลือกตัวอื่นก่อนก็ได้ครับ พอกดตรวจสอบแล้วนะครับเขาจะแจ้งบอกว่าไม่มีเนื่องจากว่าเราไม่พบข้อมูลเนื่องจากว่าของมสองยังไม่มีวิชานะครับผมก็ต้องใส่ของมหนึ่งทับสองครับแล้วก็ภาคเรียนก็ต้องใส่ให้ตรงด้วยนะครับเนื่องจากว่า ระบบเขาจะเข้าไปตรวจสอบก่อนนะครับพอตรวจสอบพบรายวิชาแล้วก็จะมาประมาณนี้เลยนะครับ อของมหนึ่งทับสองครับปีสองห้าหกแปดภาคเรียนที่หนึ่งเนาะภาคเรียนที่หนึ่ง สองห้าหกแปดก็จะมาประมาณนี้เลยวิชาที่มีอยู่นะครับวิชาที่ต้องเรียน นี่ไงครับ มาเสร็จแล้วนะครับเราก็กดลงทะเบียนครับกดลงไป ตอนนี้ก็จะลงได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ ข้อมูลก็ลง ตามนี้เลยนะครับนี่ ชื่อก็เป็นเทสตามที่ผมลงนะครับแต่ว่าจะลงเป็นแบบ วิชาละหนึ่งแถวนะครับก็จะลง แบบนี้เลยนะครับ และทีนี้นะครับ ลองลงใหม่นะครับหนึ่ง สี่ตัวนะแล้วก็ชื่อเทสเอาเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ชั้นมหนึ่งทับสองแล้วก็ภาคเรียน กดตรวจสอบนะครับ ก็ บอกว่าพบรายวิชาแล้วทีนี้ผมกดลงทะเบียนครับ ลุ้นครับว่าสามารถบันทึกได้ไหมก็บอกว่าสำเร็จนะครับทีนี้ผมก็ต้องมาตรวจสอบในนี้นะครับเอ้าลงจริงนะครับทั้งๆทที่ลงทะเบียนแล้วนะครับทีนี้ ผมต้อง แก้ยังไงนะครับเริ่มแรกเลยนะครับผมก็ต้องเข้ามาไล่โค้ดฝั่งหลังบ้านตรงนี้ก่อนนะครับก็ผมตรวจสอบดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าในนี้มีทั้งหมดอยู่สี่ฟังก์ชันนะครับหลังบ้านก็มี do get include แล้วก็ get อะไรเนี่ย study plan แล้วก็ register course นะครับก็ do get ก็เป็นฟังก์ชันในการ รันหน้าเว็บนะครับ โดยที่ดึงไฟล์ index ตรงนี้มานะครับ แล้วก็ใส่ title ประมาณนี้นะครับ ส่วน include ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าเรามีแค่ไฟล์เดียวนะครับ ก็คือไฟล์ index จากนั้นนะครับ get study plan ตรงนี้ก็เป็นการดึงจากชีตแผนการเรียนนะครับ ก็คือชีตนี้นะครับ นี่ดึงรายวิชานะครับตามชั้นและก็ภาคเรียนที่เราเลือกนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงข้อมูลมาทั้งหมดที่ตรงตามชั้นและก็ภาคเรียนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับอ่ะผมก็ข้ามไปเนาะอ่ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เราต้องการเลยนะครับ ก็คือ register course นะครับ ก็เป็นการลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ที่ทำให้ซ้ำนะครับ ก็ลองไล่ดูก่อนนะครับว่าตรงนี้มีอะไรบ้างครับ เริ่มแรกเลยก็เข้าถึงชีตนะครับ แล้วก็เข้าถึงชีตที่มีชื่อว่าลงทะเบียนก็คือชีตนี้นะครับ ชีตนี้อ่ะแล้วทีนี้นะครับให้ทำอะไรต่อครับ อันนี้ใช้ตัวแปรชื่อว่าชีตนะครับ แล้วก็กำหนดหัวตารางนะครับ หัวตารางก็คือหัวตารางนี้ หัวแถวนี้นะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมด แปด คอลัมน์นะครับอ่าจากนั้นก็มีการเช็คนะครับว่ามีชีตลงทะเบียนไหมอ่ามีชีตที่ชื่อว่าลงทะเบียนไหมนะครับ ถ้ามีชีตที่ชื่อว่าลงทะเบียนนะครับ ก็จะให้มาบันทึกข้อมูลนี้ ถ้ายังไม่มีก็ให้สร้างนะครับอ่าแล้วก็มีให้ append row ด้วยนะครับ append row อ่าให้สร้างหัวนะครับ สร้างชีตแล้วก็สร้างหัวให้อัตโนมัตินะครับ และถ้ามีแล้วนะครับ มีแล้วให้ทำอะไรต่อครับ is ถ้ามีแล้วเนาะของเมื่อสักครู่ก็คือถ้ากรณียังไม่มี ถ้ามีแล้วนะครับชีตลงทะเบียนมีแล้วก็เขากำหนดตัวแปรมานะครับ existing header ก็คือหัวหัวคอลัมน์นั่นเองครับ หัวตารางนะครับ ก็มีการตรวจสอบอีกนะครับ นี่มีการตรวจสอบว่าถ้า header นะครับ หัวตารางในชีตกับหัวตารางในนี้นะครับ ไม่ตรงกันไม่ตรงกันหรือหัวตารางในชีตกับหัวตารางในนี้นะครับจำนวนไม่เท่ากันนะครับ ให้ทำอะไรครับ ก็คือให้เคลียร์ครับอืมอ่าให้เช็คอันนี้ด้วยครับ sheet get last row มากกว่าศูนย์ นะครับ ให้เคลียร์นะครับ ให้ล้างข้อมูลตรงนี้ แสดงว่าโปรเจกต์นี้นะครับ ถ้าผมไปเพิ่มหัวตารางนะครับ หรือว่าไปลบหัวตาราง โปรเจกต์นี้เขาจะรีเซ็ตหมดนะครับ แล้วก็บันทึกใหม่ ลองดูครับ ผมลองพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู สองตัวตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับจำนวนหัวตาราง ไม่เท่ากันแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือ แปด ตอนนี้ผมเพิ่ม หนึ่ง เป็น เก้า ผมลองบันทึกอีกรอบหนึ่งนะครับ test ผมเอาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หนึ่งทับสอง ตรงนี้ก็ตรงนี้นะครับ กดตรวจสอบรายวิชา จากนั้นก็ กดลงทะเบียนนะครับ ลองดูครับของเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีอยู่หลายแถวนะครับ เอ้าหายหมดนะครับ ที่ผมพิมพ์ W สอง ตัวตรงนี้ก็หายเนื่องจากว่าโดน reset นะครับ โดน reset แล้วก็สร้างหัวตารางใหม่ หลังจากนั้นก็บันทึกข้อมูลใหม่ ข้อมูลเดิมก็หายไปนะครับ ถ้างั้นนะครับ ใครที่ใช้โปรเจกต์นี้นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ อย่าไปเพิ่มอย่าไปลบหัวตารางนะครับ เนื่องจากว่ามันจะทำมันจะมีการเคลียร์ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ append นะครับ append row ของหัวตารางตรงนี้จะสร้างใหม่แล้วก็ลงข้อมูลใหม่หมดเลยนะครับ อ่ะถ้าไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดอ๋อมี นี่คืออะไรเอ่ย existing data อ๋อ มีการเช็คข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการค้นหานะครับ ว่า ภาคเรียน คอลัมน์ภาคเรียนอยู่ index ที่เท่าไหร่ รหัสประจำตัวอยู่ index ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราจะเห็นว่ามี index of นะครับ กรณีที่นับแบบ index ตรงนี้นะครับ เขาจะนับตั้งแต่ศูนย์นะครับศูนย์คอลัมน์ A คือศูนย์คอลัมน์ B คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับเขาเพื่อที่จะนำไปเทียบนะครับ นี่เห็นไหมเขานำไปเทียบในนี้เนาะ อ่าเขานำไปเทียบในนี้ โอเคครับ ทั้งทั้งมีการเทียบแล้วนะครับ มีการเทียบแล้วข้อมูลก็ยังลง ลงอีกนะครับอ่ามีการเทียบแล้วข้อมูลก็ยังลงอีก ทีนี้ผมอยากทราบแล้วนะครับว่าการเปรียบเทียบของเขานะครับ การเปรียบเทียบของเขาตรงนี้อ่าเขามีการเปรียบเทียบด้วยเนาะ นี่มีการเปรียบเทียบด้วย นะครับ ทำไมมีการเปรียบเทียบแล้ว แต่ว่ายังเห็นข้อมูลเหมือนว่า อืมยังไงเนาะ เหมือนว่า ข้อมูลยังไม่ตรงกันนะครับ ผมบันทึกข้อมูลเหมือนกันทุกรอบนะครับอ่าตรงนี้นะครับลองดูผมบันทึกใหม่เนาะ เลขหนึ่งสี่ตัวนะครับ ตรงนี้ผมก็พิมพ์คำว่า test เนาะ test เลือกระดับชั้น ชั้นเดียวกัน ภาคเรียนเดียวกันนะครับ กดตรวจสอบนะครับ ก็จะมาวิชาตรงนี้ผมก็ กดลงทะเบียนครับ อ่ะโอเคนะครับ เขาก็ลงต่อนะครับ ไม่แจ้งว่ามีข้อมูลจริงๆแล้วตรงนี้นะครับ เขาจะต้องแจ้งว่าคุณลงทะเบียนแล้วไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ แต่นี่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมได้แอบคอนโซลค่า row ตรงนี้ไว้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาตรวจสอบดูนะครับ ในฟังก์ชัน register course ตรงนี้นะครับ ค่าที่ผม log มานะครับ ก็จะได้ Friday ตรงนี้เป็นวันที่นะครับ แล้วก็ตามด้วย รหัสวิชา อะไรประมาณนี้นะครับ และที่ผมสังเกตผิด สังเกตว่าผิดปกติก็คือตรงวันที่ เนื่องจากว่าเวลาเรากรอกตรงนี้ไม่มีวันที่นะครับ แล้วคอลัมน์แรกจะเป็นวันที่ได้ไง ตรงภาคเรียนนะครับ ตรงนี้เขาอ่านเป็นวันที่ครับ ลองผมเอาเมาส์มากดดูครับ เห็นไหมเขาบันทึกเป็นวันที่จริงๆด้วยวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองห้าหกแปดนะครับ และเราจะแก้ปัญหายังไงครับ เพื่อที่ให้ตรวจสอบได้นะครับ เราก็ต้องมาแปลงนะครับ จาก บันทึกเป็นวันที่แบบนี้นะครับ ให้เป็น ให้เป็น string ไปเลยนะครับ เราบังคับให้เป็น string ตอนบันทึกนะครับ การบันทึกจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ rows to append นะครับกำหนดอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนของ semester ตรงนี้นะครับ ผมจะเพิ่ม เครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็บวกแบบนี้นะครับ ในเครื่องหมายคำพูดคู่ผมใส่เครื่องหมายคำพูดเดี่ยวตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เพื่อที่จะให้ใส่เครื่องหมายนี้ข้างหน้านะครับ หนึ่งทับสองห้าหกแปด อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่นะครับ Google Sheet เขาจะอ่านเป็นวันที่นะครับ นี่ทุกช่องเป็นวันที่หมดเลย อันนี้ผมจะเคลียร์ก่อนนะครับ อ่าเคลียร์ก่อน ข้อมูลเดิมผมเคลียร์เนาะ ทีนี้ผมก็ refresh หน้านี้แล้วก็ลองกรอกข้อมูลใหม่นะครับ รหัสประจำตัวเหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขหนึ่ง สี่หลักครับ ชื่อเหมือนเดิมครับ test เนื่องจากว่ามีการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ ระดับชั้น ภาคเรียนผมเลือกอันนี้เลยนะครับ กดตรวจสอบครับ ตอนนี้ดึงวิชามาแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็กดลงทะเบียนครับ รอบนี้ยังไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าผมเคลียร์ข้อมูล แต่ว่าเรามาดูตรงนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้ตรงที่บันทึกนะครับ ตอนนี้นะครับไม่เป็นวันที่แล้วนะครับ ก็เป็นอาจจะมีเครื่องหมายฟันหนูเดี่ยวนำหน้านะครับ แต่ว่าตรงนี้เราจะไม่เห็นนะครับ จะเป็น หนึ่งทับสองห้าหกแปด แบบนี้ไปเลยนะครับ และผมจะลองบันทึกอีกรอบหนึ่งนะครับ รหัส อ่ะเลขหนึ่ง สี่ครั้งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ผมใช้ชื่อว่า test ชั้นม หนึ่งทับสอง แล้วก็ หนึ่งทับสองห้าหกแปด กดตรวจสอบรายวิชาครับ อ่ะก็บอกว่าพบรายวิชานะครับ ผมจะลองกดลงทะเบียนครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ อ่าเห็นไหมเขาจะบอกว่าลงทะเบียนแล้ว แล้วก็คุณมีการลงทะเบียนแล้วไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ก็ ตรงนี้นี่เองนะครับอ่าอยากให้เราลอง log ดูนะครับ แล้วก็ลองสังเกตดูนะครับว่าข้อมูลของเรานะครับ ข้อมูลของเราลงไปได้ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ไม่งั้นเวลาเรานำมาเทียบนะครับ ก็จะไม่ได้ตามที่เราต้องการ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนตรงนี้ แต่ว่าก่อนตอนตอนที่ดึงข้อมูลมาอ่านนะครับ ให้เป็น get display value ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราดูเผินๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งทับสองห้าหกแปดทั้งทั้งที่ข้อมูลเวลาบันทึกเป็นวันที่เนาะหนึ่งทับหนึ่งทับสองห้าหกแปดแต่ว่าถ้าเรา get display value ก็เราเห็นยังไงก็ดึงมาอย่างนั้นนะครับ เวลาเทียบก็จะได้ตรงกันเหมือนกันนะครับ แต่ก็อันนี้ผมจะไม่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ ตรง semester นะครับ ผมเพิ่ม เครื่องหมายฟันหนูเดี่ยวลงไปเพื่อที่จะบังคับให้เป็น string นั่นเองนะครับ ไม่ให้ Google Sheet เขาแปลงให้เป็นวันที่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังมีอีกนะครับ ยังมีอีกคำขอนะตรงนี้นะครับเขาบอกว่าอยากให้ตรวจสอบก่อนบันทึกนะครับ ถ้ารหัส ซ้ำกันนะครับ จะให้ขึ้นไม่สามารถลงทะเบียนได้ก็ตอนนี้ได้แล้วนะครับ อีกอันถ้าลงทะเบียนพร้อมกันนะครับ ข้อมูลอาจโดนเขียนทับหรือหาย ถ้ามีการจองแถวตามจำนวนวิชาลงทะเบียนแล้วบันทึกตามคิวได้สมบูรณ์เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับผมว่ายากหน่อยนะครับ ถ้าเราบันทึกในรูปแบบนี้นะครับ นี่เราบันทึกแบบแยกแถวแบบนี้นะครับ ก็จะยากนิดนึงนะครับ เราจะเขียนแบบจองคิวนะครับ จองแถวเนี่ย แต่ละห้องแต่ละชั้นนะครับ เขาจะมีวิชาไม่เท่ากันนะครับ วิชาห้องนี้มีกี่แถว อีกห้องหนึ่งมีกี่แถว และเราไม่รู้ว่าการลงทะเบียนพร้อมกันเนี่ย มีกี่เครื่องนะครับอตอนนี้มีกี่เครื่องก็จะยากนิดหนึ่ง แต่ถ้าเราสามารถแก้แบบว่า ลงทะเบียนครั้งหนึ่งก็คือใช้แค่แถวเดียวนะครับ ใช้แค่แถวเดียวปรื๊ดยาวไปเลย เราไม่ต้องบันทึกภาคเรียนหลายครั้งครับ บันทึกแค่ครั้งเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็รหัสวิชาก็ให้อยู่ อาจจะบันทึกเฉพาะรหัสวิชาอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่า หลังจากที่เรา จะดึงข้อมูลมานะครับ เราก็มาเทียบกับแผนตรงนี้นะครับได้ เราก็เทียบโดยใช้รหัสวิชา เนื่องจากว่ารหัสวิชาก็ไม่ซ้ำอยู่แล้วนะครับ ก็ บันทึกแค่ประมาณ ภาคเรียน รหัสประจำตัว ชื่อนามสกุล และก็ชั้นตรงนี้ หลังจากนั้นก็รหัสวิชา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีกี่วิชาก็เรียงไปเลย หรือว่าจะให้อยู่ในช่องเดียวกัน แล้วก็ใช้คอมมาก็ได้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่เทคนิคนะครับ แต่ว่าถ้าเราคอมมาเราก็ต้องไปแยกต่อนะครับ ตอนที่เราจะไปใช้งาน ถ้าไปยาวไปเลยนะครับ เราก็ต้องวางแผนดีๆในการอ่านข้อมูลนะครับ ช่องว่างช่องอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าอยู่แบบนี้นะครับ ผมว่ายากนะครับ ถ้าบันทึกแบบนี้ยาก ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ทำได้ แต่ว่ายากนะครับ ยาก ยากออยู่ในขั้นยากมากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องวางแผนให้ดีๆนะครับ ผมว่าถ้าสู้ เราบันทึกในแถวเดียวนะครับ น่าจะง่ายกว่า แล้วก็ทีนี้พอเราจะให้ดึงข้อมูลมา เรียงว่าคนนี้ลงทะเบียนวิชาอะไรบ้าง แล้วก็มีกี่หน่วยกิตนะครับ เราก็ให้ดึง รหัสวิชาเนี่ยแล้วก็ไปเทียบนะครับ รหัสวิชาที่บันทึกแล้วก็ไปเทียบจาก จาก ชีตอีกชีตหนึ่งนะครับ มาแสดงก็ได้เหมือนกันนะครับ น่าจะง่ายกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม แนะนำการแก้ปัญหาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือ อให้ใส่ตัวนี้นะครับ เพื่อที่ บังคับไม่ให้ Google Sheet นะครับ คิดว่าเป็นวันที่นะครับ และ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้แบบนี้นะครับ ไม่อยากเพิ่มแบบนี้ ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น get display value อยู่ตรงไหนแล้ว ผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะอยู่เนิ่นๆนะครับ เป็น get display value นะครับอ่ะ existing data อ่ะอยู่ใน existing data ตรงนี้นะครับ ให้เป็น get display value ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะครับ ไม่งั้นบอกว่าผมบอกแต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนให้เหมือนเดิมเนาะอ่า semester นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนจาก get value ให้เป็น get display value นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่เนาะ d display value ผมก็กด save นะครับ และทีนี้ผมก็กด refresh ที่หนึ่ง อยากทราบว่าตอนนี้นะครับข้อมูลมีแล้วนะครับ ผมจะลองดูนะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้ว ว่าหนึ่งทับสองห้าหกแปดเนาะ ผมจะลองดูนะครับ หนึ่ง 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 แล้วก็ชื่อนามสกุล test ภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกแปด กดตรวจสอบนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีปัญหาเราสามารถตรวจสอบได้ จากนั้นนะครับผมก็กดลงทะเบียนครับ ลุ้นนะครับว่าได้ไหม อ่ะก็ได้เหมือนกัน เขาบอกว่าลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็มี สอง ตัวเลือกให้ ให้เลือกนะครับว่า เราจะแก้ตรงไหนก็ได้นะครับ จะใช้ตรงนี้เป็น get display value ก็ได้ แต่ถ้าเป็น get display value นะครับ ตรงนี้เราปรับยังไงก็ได้ให้เห็นหนึ่งทับสองห้าหกแปด นะครับ เพราะว่าเขาจะ มาเทียบว่าตรงนี้นะครับ เราเห็นยังไงในชีตเราเห็นยังไง เวลาดึงข้อมูลก็จะไปแบบนั้นนะครับ หรือว่าเราจะใช้แบบ get value เหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ตอนที่บันทึกข้อมูลตรงนี้ เราก็ต้องบังคับนะครับ เนาะเราต้องบังคับ ใส่ตรงนี้ลงไปนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เลือกใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ ก็ได้ผล ทั้งนั้นนะครับ ส่วนออีกคำขอหนึ่ง อันนี้ผมจะไม่ทำตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันยากนะครับ มันยาก ถ้า ฐานข้อมูลหลังบ้านเราเก็บข้อมูลแบบนี้ แล้วก็เราจะจองไม่ให้มันซ้ำกันนะครับ มันยาก เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นแบบ append row นะครับ ไม่ได้เป็นแบบ append row แต่ถ้าเราต้องการให้มีคนสามารถกรอกข้อมูลพร้อมกันเยอะๆนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นแบบ append row นะครับ ถ้าเป็นแบบ append row เนี่ย กี่คนก็ได้ครับร้อยคนพันคนก็ได้นะครับ แต่ว่าระบบของเราเนี่ยจะไหวไหมแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ของเราเป็น sheet get rank ตรงนี้แล้วก็ set value นะครับ ก็จะมีปัญหานิดนึง และก็เราจะ manage ยากนิดนึงถ้าเราบันทึกแบบนี้นะครับบันทึกแบบนี้ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าของชั้นนี้ ของชั้นนี้ห้องนี้มีจำนวนกี่วิชาเราก็ต้องจองกี่แถว และเราต้องเอาข้อมูลมาใส่ก่อนก่อนที่จะบันทึก แล้วทีนี้พอมาทีหลังบางคนเขาก็ ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนไปครึ่งหนึ่งครึ่งทางก็หยุดแล้วก็ไม่ได้มาก็จะเป็นขยะติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าทำแบบนั้นนะครับ และพอเห็นแหว่งนะช่อง ช่องว่างเยอะก็ไม่สวยอีกในนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ